Blue Planet เป็นโลกคู่ขนานที่เหมือนกับโลกของเรา ย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน มีเกมหนึ่งที่ชื่อว่ารุ่งอรุณได้ถือกำเนิดขึ้นบน Blue Planet ในขณะเดียวกัน ภายในเกมนั้นจะมีเหล่า monster และบอสและเทพผู้ชั่วร้ายคอยคุกคามและสร้างหายนะในโลกคู่ขนานอยู่เสมอ และเพื่อต่อกรกับหายนะเหล่านั้นแล้ว ผู้คนจำนวนมากจำเป็นจะต้องปลุกพลังต่อสู้เพื่อพิทักษ์โลกของตัวเอง เทวทูต นักรบ เอลฟ์ จอมเวท พวกเขาจะต้องมุ่งหน้าสู่รุ่งอรุณเพื่อฟาร์ม monster และเก็บเวล จนกว่าจะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ชุนเสี่ยวลีปลุกพลังอาชีพนักตีเหล็กสำเร็จ ฮ่าฮ่าชีวิตของช่างตีเหล็กต้นเกมโคตรห่วยขั้นสุดเลยแหละจะบอกให้ ก็นั่นสินะ อาชีพสายสนับสนุนช่วงแรกๆ มีแต่จะต้องพึ่งพาทรัพยากรและวัตถุดิบเพื่ออัปเกรดทั้งนั้น เป็นอาชีพที่โคตรเปลืองเงินสุดๆ เงียบๆ คนต่อไปหวังเทียนฉี ได้เวลาของฉันแล้ว หวังเทียนฉีประสบความสำเร็จในการปลุกอาชีพอัศวินศักดิ์สิทธิ์ สมแล้วที่เป็นพี่หวัง พี่หวังของเราเหมาะสมกับตำแหน่งอัศวินศักดิ์สิทธิ์สุดๆ ต้องเป็นอาชีพหายากแบบนี้แหละ ถึงค่อยเหมาะกับพี่หวังหน่อย เสร็จแล้วก็รีบลงไปสักที ครับ ครับ คนต่อไป ครับ ผมมาแล้ว โจอี้ ครับ โจอี้ได้รับการปลุกพลังเป็นอาชีพ จอมโจร จะจอมโจรนั่นมันคืออาชีพหายากระดับต้นๆเลยไม่ใช่เหรอนั่น เป็นอาชีพที่ลอบขโมยสมบัติได้ไม่พอ แต่ยังสามารถสร้าง damage ระดับสูงกับศัตรูเดี่ยวๆได้อีก แล้วก็ยังมี skill เฟี้ยวๆอย่างล่องหนอีกด้วย น่าอิจฉาจริงๆ จอมโจร เชอะน่าอิจฉาหาอะไรล่ะ ไอหมอนั่นมันไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อจะเป็นจอมโจรซะหน่อย ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้เรียนฝึกดาบสองมือมานานโขมไม่ใช่หรอ วาดฝันอยากจะเป็นนักรบ แต่จู่ๆก็ได้กลายเป็นโจร ตาค้างไปแล้วละมั้ง ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ยา การฝึกที่เรียนมาก็เสียเปล่า แถมยังต้องไปเรียนรู้เริ่มศูนย์ใหม่ กว่าจะปรับตัวได้ก็คงเป็นปี ใช่ไหม ดูสภาพแล้วคงตายคาด่านแรกแน่ ทุกอาชีพจะมี skill เฉพาะสายของตัวเอง skill หนึ่ง เรียกว่าเป็น skill เฉพาะหรือ passive เลยก็ว่าได้ ซึ่งของจอมโจรก็คือมองทะลุ มองทะลุวิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรูและสร้างความเสียหายจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า วินาที cooldown ยี่สิบห้า วินาที แต่ว่าหัตถ์เทวะทักษะ skill สามารถขโมยของในตัวเป้าหมายกับ status ได้ โดยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช้กับเป้าหมายประเภทเดี่ยวได้สูงสุด สอง ครั้ง cooldown สามสิบ วินาทีระยะรัศมี สอง เมตร นี่มันไม่ใช่ skill ของสายอาชีพโจรเลยนี่นา หัตถ์เทวะทักษะ skill สามารถขโมย skill ของเป้าหมายกับ status ได้ โดยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ใช้กับเป้าหมายประเภทเดี่ยวได้สูงสุด สอง ครั้ง cooldown สามสิบ วินาที ระยะรัศมี สอง เมตร ปกติโจรทั่วไปก็จะขโมยได้แค่เงินทอง แต่เจ้านี่สามารถขโมยได้แม้กระทั่ง item ในตัว และค่าคุณสมบัติของ skill อีก นี่มันแอบเวอร์เกินไปหน่อยหรือเปล่า ระบบเกมแถมฟรีทักษะ passive เฉพาะตัวปรมาจารย์ศาสตราวุธ เป็น skill ติดตัวที่อาจจะดูไม่มีอะไรเป็นพิเศษ สามารถใช้อาวุธประเภทอะไรก็ได้ไม่จำกัด แต่ว่าแบบนี้ฉันก็สามารถเป็นจอมโจรที่ใช้ดาบสองมือได้นะสิ แบบนี้มันไปกันใหญ่แล้ว นอกจากหัตถ์เทวะแล้ว ไม่ว่าจะ skill อะไรก็ดูไม่เกี่ยวข้องกับสายอาชีพของเราเลยสักนิด นี่มันโชคเข้าข้าง หรืออะไรเป็นพิเศษสำหรับเราคนเดียวหรอ เสี่ยวโจอย่าไปสนใจคำพูดของเจ้าพวกนั้นเลยนะและอีกอย่างการผ่านด่านทดสอบมือใหม่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะผ่านตั้งแต่แรกอยู่แล้วเอาเป็นว่ากลับไปฝึกฝนอาชีพโจรให้คล่องก่อนดีกว่าไหมอย่าพึ่งผมไม่คิดมากหรอกครับครูผมได้อาชีพหายากทั้งทีใครๆก็อยากได้อาชีพผมทั้งนั้นผมไม่เสียใจหรอก ฮึด่านมือใหม่งั้นเหรอเดี๋ยวฉันจะผ่านให้ดูใครอยากจะได้อาชีพกระจอกกระจอกอย่างโจรละวะสุดท้ายแล้วก็ทำได้แค่แอบมุดหัวเป็นหน่วยสอดแนมอย่างเดียวจะไปสู้พี่หวังของเราได้ยังไงเห็นด้วยอย่างแรงเลยว่ะพี่หวังของเราเป็นถึงอัศวินศักดิ์สิทธิ์หายากใครจะมาเทียบได้อย่ามาพลาดเจอเราในเกมเชียวฮ่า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 ใครบอกว่าเป็นอาชีพโจรจะต้องหลบหลบซ่อนๆคอยดูเถอะตึงตึงตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วท่านเดสตาโปรดแสดงใบหน้าที่นี่ตามที่ต้องการได้เลยช่างเถอะจอมโจรก็ปิดหน้าอยู่แล้วถึงเข้าเกมไปก็คงไม่มีใครมองเห็นอยู่ดีอ้างอิงหน้าตาตัวเองนี่แหละ ข้ามไปให้หมดท่านเดสตาโปรดเลือกอาวุธเริ่มต้นด้วยค่ะมันก็ต้องดาบสองมืออยู่แล้วดาบใหญ่คือตัวแทนของชายชาตรีเลือกอาวุธเสร็จหมดแล้วขั้นตอนต่อไปท่านเดสตาจะต้องเข้าร่วมด่านทดสอบมือใหม่ห้า สี่ สาม สอง อัตราการผ่านด่านทดสอบระดับต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้โหเปลี่ยนชุดด้วยคลิกเดียวสุดยอดไปเลยแฮะ monster คลื่นแรกกำลังมา เจ้ามนุษย์อันแสนอร่อยให้ข้าชิมเนื้อและเลือดของเจ้าหน่อยเถิดงั้นก็เข้ามาเลยเพราะฉันกำลังอยากรู้ว่าไอ้ดวงตาที่ฉันได้มามันจะดีขนาดไหนต้องรอให้พวกมันเข้าใกล้ให้ได้มากที่สุดถึงจะเริ่มทำอะไรได้เริ่มด้วยหัตถ์เทวะเปิดใช้งานหัตถ์เทวะแย่งชิงไอเทมหนึ่งชิ้นทักษะไม่มีอาวุธกระบองแล้วไงได้กระบองมาล่ะมันต้องเป็นพวกค่า skill อะไรไม่ใช่หรอไหนว่าเป็นแบบนั้น เอ๊ะ สามารถสุ่มขโมยไอเทมทักษะหรือคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงบ้าสิ้นดีสุ่มบ้าบออะไรวะแบบนี้มันหลอกลวงผู้บริโภคไม่ใช่หรือไงตายไปซะ แบบนี้หัตถ์เทวะก็คงยังช่วยอะไรไม่ได้งั้นลองอีกหนึ่ง skill แล้วกันมองทะลุมองทะลุวิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรูและสร้างความเสียหายจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า วินาที cooldown ยี่สิบห้า วินาทีนั่นไงมองเห็นจุดอ่อนแล้วเนื่องจากได้รับผลจากปรมาจารย์ศาสตราวุธจึงไม่ทำให้คุณติดสถานะลงโทษจากการแหกกฎการใช้อาวุธผิดสายอาชีพ ถ้าจำไม่ผิดมันสามารถใช้ได้สองครั้งสินะคุณสมบัติบวกหนึ่งไม้กระบองบวกหนึ่งคุณสมบัติบวกหนึ่งไม่มีทักษะไม่มีทักษะคุณสมบัติบวกหนึ่งไม้กระบองบวกหนึ่งคุณสมบัติบวกหนึ่งตอนแรกก็คิดว่างั้นๆแต่พอใช้ skill ร่วมของจอมโจรอย่างอื่นก็กลายเป็นของดีอย่างที่หวังจริงๆนี่สินะการใช้งานหัตถ์เทวะ monster คลื่นที่สองกำลังมา ถ้าอยากเข้ามาหานะก็เข้ามาเลย เพราะคราวนี้ฉันจะเอาจริงแล้ว คุณสมบัติบวกหนึ่ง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  แม้ว่าการขโมยคุณสมบัติจะไม่แน่นอน แต่สำหรับมือใหม่ที่ใช้ดาบสองมือ มีความคล่องแคล่วสูง และพลังโจมตีพื้นฐานสูง กับแค่ก๊อบบินตัวเล็กๆ จะฟาร์มวนทั้งวันก็ยังสบาย ค่าคุณสมบัติทั้งหมดเพิ่มขึ้น สิบหก แต้ม เลเวลก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สอง แล้ว จอมโจรโจอี้ พลัง สามสิบหก ว่องไว สี่สิบสี่ ค่าพลัง สี่สิบสี่ สติปัญญา ยี่สิบหก คงทน สามสิบห้า พลังชีวิต สองร้อย พลังชีวิต สองร้อย อัพเป็น สี่ร้อย พลังมานา หนึ่งร้อยยี่สิบ อัพเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คลื่นต่อไปน่าจะเป็นคลื่นของบอสตัวสุดท้าย เป็นบอสที่ถูกขนานนามว่าไม่มีทางเอาชนะได้ เจ้าหนอนน้อยจงคุกเข่าลงต่อหน้าข้าเสียเถอะ หาว่าใครเป็นหนอนน้อยวะ หนุ่มน้อย เจ้ากำลังตามหาข้อมูลอยู่งั้นหรือ ผู้ระบำแห่งยามราตรี เย่เสี่ยวเหลา เลเวล สิบเก้า พลังชีวิต หนึ่งพันทับหนึ่งพัน พลังเวท หกร้อยแปดสิบแปดทับหกร้อยแปดสิบแปด พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย พลังป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด สกิล พลิกก้าวสังหาร หน้าต่างตัวละคร